กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ วันนี้ผมพี่ลิงก็จะมารีวิวอีกหนึ่ง Best Epic skin ลับสุดโกงที่เรียกได้ว่าแอบใส่เข้ามาภายในเกมผมที่หลายคนเนี่ยไม่รู้แน่นอนผม ใช่แล้วสำหรับเจ้า skin ลับตัวนี้เนี่ยจะแอบอยู่ใน Battle Pass ซีซั่น11 นี้ผมก็จะอยู่ใน Battle Pass ช่วงเลเวล 39 ผมกับ skin ของปืน PP19 Bizon หลายคนก็จะงงว่า เอ้ยพี่ลิงครับไอ skin Epic Bizon ตัวนี้เนี่ยมันโกงยังไงผมเดี๋ยวพี่ลิงก็จะมารีวิวอธิบายทุกคนได้ฟังเลยผมถ้าเกิดว่าดูผิวเผินสำหรับ PP19 skin ตัวนี้ผมมันก็ดูไม่มีอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ skin ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ค่อยเห็นความแตกต่างมากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไซส์มาเทียบกันแล้วผมกับในระดับ common ทั้งหมดจะสังเกตได้ว่าเจ้า skin ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น skin ที่ในเรื่องของการมองเห็นเนี่ยดีที่สุดแล้วผมณ patch ล่าสุดในตอนนี้นะของตัว Epic PP19 โดยเราจะยกตัวอย่างครับผมการเปรียบเทียบกับ skin ที่เป็นตัว common กันก่อนของ PP19 ครับผมเรื่องของ scope ของตัวปืนพื้นฐานเนี่ยสังเกตว่าเปิดปืนมันก็แอบให้ความรู้สึกแบบว่า ศูนย์เล็งเนี่ยมันเท่ากับไอตัวขอบ iron sight ยิงใช่ไหมเวลาเล็งถ้าเกิดว่าตัวละครที่มันอยู่แบบหน้าตัดเดียวกันเนี่ยถ้าเราต้องการเล็งอกเนี่ยมันจะแอบค่อนข้างให้ความรู้สึกว่าเล็งยากนิดหนึ่งครับผมก็เป็น skin ปืนเริ่มต้นนะของ PP19 นะ แล้วก็ตัดมาอีกทีนึงเลยผมที่ skin Epic ของตัว Battle Pass สังเกตว่าคราวนี้เนี่ย side dot ครับผม scope มันจะเปลี่ยนไปแล้วจากตอนแรกครับผมที่การบังจอของโฟกัสตรงจุดเล็งยิงเนี่ยมันจะเท่ากัน อันนี้มันจะกลายเป็นแบบติ่งๆครับผมยื่นขึ้นมาทำให้ในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูรายละเอียดโดยรวมของตัวละครได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะสำหรับคนที่ไหนที่ชอบเล็งอกครับผมสังเกตว่าเราจะเริ่มเห็นส่วนที่เป็นแขนขาตัวละครหรือว่าช่วงล่างของตัวละครเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะ โดยอันนี้ผมก็จะเปรียบเทียบกับมุมมองแล้วก็โฟกัสผมตำแหน่งของภาพเล็งในตำแหน่งเดียวกันก็สังเกตว่า skin Epic ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของลักษณะตัวปืนโดยตรงก็จะมีความเพรียวกว่าเปิดพื้นที่ด้านข้างมากกว่าผมทั้งตัวปืนโดยตรงแล้วก็บริเวณที่เป็น iron sight บวกกับไอ้ตรงที่เป็นติ่งๆเล็งยิงครับผมไอ้ตรงที่ให้เป็นตัว common เนี่ยมันจะมีอะไรมาบังๆเนี่ยมันก็จะโดนหายแล้วก็โดนเอาออกไปเล็งจุดเดียวกันในระยะที่เป็นอกเท่ากันนะครับผมในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยสังเกตว่าเล็งตัวเนี่ยระยะการมองเห็นของตัว skin Epic Battle Pass ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ค่อนข้างที่จะเห็นได้ดีกว่าแล้วก็เพื่อความชัวร์พี่ลิงก็จะมาเปรียบเทียบกับ Best Epic skin ตัวเก่าครับผมก็คือ skin บทโยไคที่เป็น skin ใน Battle Pass เหมือนกันนะผมว่าถ้าเกิดเทียบกับ skin Epic ตัวใหม่นี้แล้วอันไหนจะดีกว่ากันโดยสำหรับ skin PP19 โยไคตัวนี้ผมก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ scope การมองเห็นที่มองง่ายเหมือนกันเลยผมที่จะมีแบบยื่นๆตัดน้อยลงมาหน่อย แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือตัวดอกไม้เนี่ยมันจะแอบบังเยอะนะตอนเล็งก็ผมโฟกัสข้างบน โดยเมื่อเรามาเปรียบเทียบกันแบบชัดๆนะครับผมก็สังเกตเห็นได้เลยผมชัดเจนว่าในเรื่องของตัวปืนในความอ้วนนี่ก็อาจจะน้อยกว่าพอๆกันนะไม่ค่อยแตกต่างกันมากผมแต่ ตรง side dot นะผมเมื่อเล็งอกเหมือนกันสำหรับ skin ด้านซ้ายที่เป็น skin โยไคซากุระดอกไม้เนี่ยดอกไม้มันบังครับผม <laughs> มันจะแอบค่อนข้างที่จะมีอะไรมาแบบบังจอลุกจอบ้างครับผมแล้วก็เรื่องของการเล็งที่ตรงซ้ายโดยตรงเลยเนี่ย ตัวด้านขวาผม skin ใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปิดกว้างในเรื่องของการมองเห็นได้ดีกว่าผมเพราะด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีแบบอารมณ์เป็นติ่งๆยื่นมานิดนึงนะในเรื่องของให้ยิงระยะไกลมากๆเนี่ยยังไงด้านขวาก็แอบโฟกัสได้ดีกว่าอยู่แล้วนั่นเองผมก็เป็นสาเหตุเปรียบเทียบให้เลยผมว่า skin base ตัวเก่ากับตัวใหม่อันไหนดีกว่ากันนะ เพราะฉะนั้นนะผมอันนี้ก็จะเป็นการสรุปได้เลยว่าสำหรับ skin Epic หรือก็คือ Best Epic Skin ของปืน PP19 ที่ดีที่สุดณตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น skin ในตัวแพนพาร์นี่แหละผมเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดอย่าลืมซีซั่นนี้มีของดีแอบใส่มาอีกแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมตามเก็บกันนั่นเองเนาะ โดยพอถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะถามพี่ลิงชัวร์เลยผมว่าพี่ลิงครับถ้าเกิดว่าเอา skin ตัวเนี้ยมาเทียบกับ skin Legend นะ patch ล่าสุดในปัจจุบันนี้ผมของ PP19 เนี่ยที่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีอยู่ทั้งหมด 4 กระบอก skin นี้เนี่ยมันจะดีเท่ากับในระดับที่เป็น skin Legend ได้เลยหรือเปล่าเผื่อสำหรับเพื่อนๆงบน้อยผมแบบว่าไม่อยากซื้อ skin Legend แล้วอยากใช้ตัวนี้เนี่ยแทนจะแทนได้ไหมก็เดี๋ยวพี่ลิงจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง 4 กระบอกนี้นะ และนี่คือการเปรียบเทียบของ Best Epic Skin นะผมกับ Legendary ทั้ง 4 กระบอกในตัวเกมนะตอนนี้ของ PP19 สังเกตว่าในเรื่องของการมองเห็นเนี่ยมันก็จะดีกว่าบาง Legend นะผมและก็อาจจะไม่ได้เท่ากับบาง Legend นั่นเองเพราะฉะนั้นโดยรวมค่าเกิดเทียบกับค่าเฉลี่ยพื้นฐานเนี่ยพี่ลิงมองว่าตัวเนี้ยก็สามารถที่จะพอใช้แทนระดับ Legend ได้ในระดับหนึ่งเลยผมแต่อาจจะไม่ได้ OP มากเท่ากับพวก skin นะผมของตัว PP19 ที่เป็นน้ำแข็งเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึง PP19 Legend ที่ดีสุดพี่ลิงว่าตัว skin Snowman เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่ดีสุดแล้ว และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะผมกำลังเล็งอยากได้ skin PP19 Legend ที่ดีที่สุดนะผมกับ skin Snowman ผม Jingle 55 อันนี้ก็ง่ายๆเลยผมชิวๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะมาในช่วงของอีเวนต์นะผม Lucky Draw Holiday อันนี้ก็จะมีอยู่ใน skin ที่เป็นธีมคริสต์มาสด้วยเหมือนกันนะผมให้เก็บสะสม challenge พี่ลิงว่าปีนี้เนี่ยก็น่าจะมีการแจกตั๋วฟรีคล้ายๆกับอีเวนต์ฮาโลวีนนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยก็อาจจะรอสุ่มลุ้นเอาก็ได้ผมเผื่อโชคดีออกก็ถือว่าเฮๆกันไปนะสำหรับ skin PP19 ที่ดีสุดสำหรับ Legend นะ และก็สำหรับแนวทางการบิวของตัวปืนใน patch นี้ผมสำหรับ PP19 ใน patch นี้ก็แนะนำว่าเล่นง่ายผมยิงง่ายชิวๆก็จะใส่ปลอกปืนนะผมเป็น mono เก็บเสียงเพิ่มระยะ ลำกล้องปืนเป็นตัว OWC เพิ่มระยะเข้าไปอีกเพิ่มความแม่นยำไปอีก พันท้ายเป็นตัว OWC ผมความเร็วเคลื่อนที่ในขณะเร่งแล้วก็แอนิเมชัน Laser อันนี้อาจจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนชอบผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเป็นมือใหม่แนะนำว่าใส่เลเซอร์ไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เก่าแล้วก็ใส่เป็นพวก magazine เพิ่มความจุแทนก็ได้เหมือนกัน กิบก็ผมเป็นตัวเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอันนี้ก็จะเป็นบิวมาตรฐานที่บอกเลยว่าเล่นง่ายแล้วก็ยิงโคตรง่าย ในส่วนของการใช้งานใน patch นี้ผมสำหรับ PP19 เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งใน top 5 ปืนสาย SMG ที่ดีที่สุดใน patch นี้เทียบชั้นกับพวก CBR4 แล้วก็พวก Switchblade X9 ได้เลยผมแต่ความนิยมก็อาจจะ drop ลงมานิดนึงอาจจาก 2 กระบอกนั้นผมที่นิยมมากกว่า แต่โดยรวมถ้าเป็นสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยยังไง PP19 ก็เข้ามือกว่าผมด้วยกระสุนที่เยอะความแม่นยำที่สูงแล้วก็ damage ที่โอเคผมถึงแม้ว่าจะลดลงมาหน่อยแต่โดยรวมเนี่ยเน้นจ่ายกระสุนเยอะๆเนี่ยยังไงก็แรงแน่นอนถ้าเกิดว่ายิงโดนเจ็บๆนะ แล้วก็ก่อนจากกันไปผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับ Best Epic Skin ของ PP19 กระบอกใหม่นี้ใน Battle Pass Season 11 ครับผมก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ตามกันได้นะครับผม Chanal YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ
Contact with enemy!
Hunter killer drone on standby.
Enemy contact. Changing mag.
Predator missile on standby.
Then you have
Hunter killer drone deployed.
Contact.
Friendly Predator missile inbound. We've taken the lead.
Targets in sight!
Keep on them. We're winning this one.
Reloading. Enemy in sight!
UAV recon ready for deployment. UAV online. Hunter killer drone ready for deployment. Friendly hunter killer drone deployed.
Target down.
Predator missile awaiting orders.
Enemy contact! Enemy in sight! Enemy contact!